ดีค่ะ วันนี้
สวัสดีครับ
เราก็เจอกันเป็นครั้งที่สามแล้ว
กับรายการ
กากากแต่วันนี้ไม่กาก
กากแต่วันนี้ไม่กากครับ เราอยู่บน
เราอยู่กันที่เอ่อดอนหอยหลอดซึ่งเป็นร้านอาหารเป็นคุณป๋า
เป่า เป่า
คุณเป๋า
เออ
คุณเป่านะครับ
คุณเป๋าอ๋อ
อ่าดูอาหารก่อนครับดูอาหารของเรา
ตอนนี้เรามากับกองถ่ายผู้อ้วนชวนหิว
จะเป็น
มาดูกันว่ามันน่าชวนหิวมากแค่ไหน เดี๋ยวลองดูแต่ละคนค่ะอ้าปากพี่ว่าเรามาอ้าปากค่ะ
ซูชิด้วย
อ่าเขาให้ค่ะ ดูดูอาหารค่ะดูอาหารดูอาหารค่ะ
กินเข้าไปได้ทั้งจานนะครับ
นี่นะคะก็คืออาหารที่ทางร้านทางร้านค้าเนี่ย
ต้มยำปลาทูครับ
แบบว่าเป็น
ใส่ปลาทูอันนั้นคืออะไรไม่รู้
อันนี้หอยหลอด
หอยหลอดครับ
ร้านค้าเนี่ยแบบให้เราเป็นเครดิตให้เราอะไรเงี้ย
ใช่
เขาทำนะน่ะเขาทำนะน่ะ
เป็นปูครับกะหรี่ปู
ผงปลาบูหอยผงกะหรี่นั้นเป็น
เป็นปลาทูซูชิแล้วก็เป็นปลาดุก
ชูชี ผัด ปลาดุก
ปลาดุกปลาดุกน้ำเค็มครับ
นะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าเพื่อนๆรอบๆโต๊ะของเราเนี่ย
โดนใจนานๆมากเลยอ่ะใช่ปะ
ดูสันครับดูสันดูพี่สันครับ ตอนนี้กำลัง งมงมปลาทูอยู่ครับ ดูพี่สันนะครับพี่สันครับ
มันมันแพนแพนอยู่แพนอยู่
ไม่ทันครับพี่สันเรานิ่งมากครับ
ดูพี่สันค่ะดูคนข้างๆพี่สันด้วย
ตอนนี้นะครับ
ตอนนี้พี่อลินกินแล้วกินอีก
พี่สัน เขินนะครับเขินมากเขิน
ดูดูพิธีกรของเราค่ะหัวยังตั้งอยู่เป็นที่โดม
นภกรครับ
เอาดูดูโปรดิวเซอร์ของเราค่ะโปรดิวเซอร์
เออของเราครับพี่แมวครับ
โปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์ไม่พูดแล้วค่ะมัน
โปรดิวเซอร์ตอนนี้กินอย่างเดียวแล้วค่ะ
อย่างเดียวแล้ว
เดี๋ยวออกอีกหนึ่งกอง
เนี่ย ก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่ได้ฝึกงานดีๆ แต่ไม่มีอะไรจะกินเหมือนเรา เออแต่วันนี้ วันนี้เราได้กิน
เราได้ฝึกงานเต็มวันครับ วันนี้แล้วก็ได้กิน
แล้วก็ ได้กินเต็มโต๊ะเลยค่ะ
เต็มโต๊ะครับ
แล้วก็ขอขอบคุณ
ขอขอบคุณร้านคุณเป่าดอนหอยหลอดครับ
เอออร่อยอ่ะอันเนี้ยไอ้แกง
แล้วก็ขอขอบคุณทีมงาน
อีกเรื่องนึงครับ
แกงอะไรนะ
บางจะเกงครับที่นี่คือตำบลบางเจ
ที่นี่คือตำบลบางจะเกง เราได้มาเก่งกันถึงที่นี่แล้ว
บางจะเกง เรามาเก่งนะครับ
วัน
เราไม่กากนะครับ เราเก่งครับ
วันนี้วันนี้ไม่กากแล้วแต่
เดี๋ยวเราจะกลับไปกากที่รีสอร์ทครับ
โอเคค่ะ
โอเคบ๊ายบายครับไปแล้วครับไปไปครับไป
บ๊ายบายค่ะ เจอกัน